สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในสวนทุเรียนเล็กครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดนะครับในเรื่องของการแต่งกิ่งต้นทุเรียนนะครับ การแต่งกิ่งต้นทุเรียนเนี่ยสำหรับผมนะครับ ผมจะแต่งตั้งแต่ต้นทุเรียนยังเล็ก ๆ อยู่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ละคนนะครับว่าเขาต้องการแต่งกิ่งต้นทุเรียนตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับ สาเหตุนะครับที่ผมแต่งกิ่งทุเรียนตั้งแต่เล็ก ๆ นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราตัดกิ่งทุเรียนออกเนี่ยเขาจะมีแขนงใหม่นะครับ แตกออกมานะครับ ค่อนข้างไวแล้วก็จะมีขนาดใกล้เคียงกับกิ่งเก่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจึงเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ชอบแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าถ้าเราต้องการแต่งกิ่งทุเรียนเนี่ยที่เขาชี้ขึ้นแข่งกับลำต้นนะครับ หรือว่านะครับถ้าเป็นภาษาชาวสวนนะครับเขาเรียกว่ากิ่งที่แข่งกับยอดนะครับ หรือว่ากิ่งที่ธงขึ้นไปนั่นเองนะครับ เราจะแต่งออกนะครับ เพื่อทำให้เขาแตกกิ่งใหม่ที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตัวอย่างนะครับ กิ่งที่ผมแต่งไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆผมจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูกิ่งตรงนี้นะครับ ตอนแรกนะครับนี่นะครับ กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้จะแทงขึ้นตรงกับลำต้นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แข่งกับยอดนะครับ แข่งกับลำต้นหรือขนานขึ้นไปกับลำต้นแบบนี้นะครับ จะทำให้กิ่งของเขานะครับ ไปขวางทางของกิ่งอื่นด้านบนนะครับ ที่เขาจะกางออกนะครับทำให้นะครับส่งผลให้นะครับ กิ่งด้านบนนะครับเขาก็จะขึ้นแข่งกับยอดนะครับ เนื่องจากว่าเขาออกด้านข้างไม่ได้แบบนี้นะครับ วิธีแก้ของผมนะครับ ผมก็จะตัดกิ่งตรงนี้ออกเลยนะครับ แต่ผมจะให้เหลือนะครับ ให้เหลือขั้วตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับสำหรับการแตกแขนงใหม่นะครับ ถ้าเราตัดกิ่งตรงนี้นะครับ แล้วเหลือขั้วไว้นิดนึงนะครับ จะมีแขนงใหม่ออกมา2ด้านแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนนี่ก็คือแขนงใหม่นะครับ แล้วก็นี่ก็คือแขนงใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเปรียบเทียบกับกิ่งด้านล่างนะครับ กิ่งด้านล่างกิ่งนี้นะครับ คือกิ่งเริ่มต้นนะครับ ที่ผมปลูกนะครับ แต่กิ่งด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือแขนงใหม่ที่แตกออกมานะครับ เขาจะมี รูปทรงนะครับ ที่ขนานไปกับพื้นนะครับ หรือว่าตั้งฉากตั้งมุมนะครับ 45 องศานะครับทำให้กิ่งนะครับ ของเขาสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ กิ่งของเขากางออกมาสวยงามด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ จะไม่ขึ้นแข่งกับยอดนะครับ นี่คือวิธีการแก้นะครับ กิ่งนะครับที่ขึ้นมาแข่งกับยอดนะครับ หรือแทงตรงไปบนยอดแบบนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆเห็นนะครับในมุมกว้างนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นมุมกว้างนะครับ นี่คือแขนงใหม่ที่ออกมานะครับ เห็นไหมครับเขาจะมี รูปทรงและองศานะครับ ที่สวยงามนะครับ เห็นไหมนี่คือแขนงใหม่นะครับ และสาเหตุนะครับที่ผมแต่งตั้งแต่ต้นเขายังเล็กๆอยู่นะครับ เพราะว่านะครับแขนงที่แตกออกมาใหม่นะครับเขาจะได้ไล่ทันนะครับ กับแขนงเก่าด้านล่างนู้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการนะครับ ให้เขามีกิ่งที่ไล่เลี่ยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตรงนี้คือกิ่งที่แทงยอดตอนแรกนะครับ ผมก็ตัดออกนะครับพอผมตัดออกเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีกิ่งแขนงใหม่ออกมา2ด้านแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นกิ่งที่ไม่ได้แข่งกับลำต้นแบบนี้เลยนะครับเขาก็จะกางออกประมาณ 45 องศาสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้เพิ่มมา2กิ่งเลยนะครับ แต่ว่าบางครั้งนะครับเขาก็ไม่ได้ออกมาทั้งสองข้างแบบนั้นนะครับ บางครั้งนะครับเขาก็จะออกมาอันเดียวแบบนี้นะ ออกมาแขนงเดียวนะครับ แต่ว่าแขนงใหม่ที่ออกมานะครับเขาจะขนานกับพื้นนะครับ ไม่แข่งกับลำต้นนะครับ เห็นไหมครับ กิ่งของเขาจะสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็กิ่งนี้ด้วยนะครับ กิ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิ่งนะครับ ตอนเราตัดนะครับ จะต้องให้เหลือ โคนกิ่งไว้แบบนี้นะครับ เขาจะได้มีแขนงออกมาได้นะครับ เห็นไหมครับ บางครั้งเขาก็จะออกมาแขนงเดียวนะครับ แต่ว่าแขนงที่ออกมาใหม่นะครับ เขาจะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เขาจะกางออกมานะครับ ขนานกับพื้นนะครับ หรือว่าทำมุม 45 องศานะครับ กับลำต้นนะครับทำให้กิ่งเขาสามารถที่จะไว้ลูกได้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนเห็นนะครับ ว่าทำไมเราสมควรที่จะแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ ตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นที่ผมแต่งทรงพุ่มเขาไว้เมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราแต่งนะครับ ไม่ให้มีกิ่งนะครับ ที่แทงขึ้นไปบนยอดนะครับ หรือขวางกิ่งอื่นด้านบนนะครับ ก็จะทำให้นะครับ ทรงพุ่มของต้นทุเรียนของเรานะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ กิ่งของต้นทุเรียนนะครับ จะกางออกไปรอบๆนะครับ เป็นพุ่มสวยงามแบบนี้เลยครับ แต่ว่าถ้าเราไม่แต่งกิ่งนะครับ ไม่แต่งกิ่งที่แข่งกับยอดนะครับ หรือแทงตรงขึ้นไปบนยอดนะครับ จะทำให้นะครับเขาไปขวางทางของกิ่งอื่นนะครับทำให้มีทรงพุ่มที่ไม่สวยงามนะครับเพื่อนๆ นี่คือต้นนี้นะครับจะเป็นต้นทุเรียนนะครับ ที่ผมเพิ่งแต่งทรงพุ่มใหม่นะครับ เนื่องจากว่าเขามีกิ่งนะครับ ที่แทงตรงขึ้นไปนะครับ บนยอดนะครับ แข่งกับยอดเยอะมากนะครับ ผมก็เลยแต่งใหม่นะครับ เอากิ่งใหญ่ทั้งหมดลงนะครับ หลังจากนั้นผ่านไป1 เดือนนะครับ ก็จะมีกิ่งใหม่ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เล็กๆด้านบนนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ กิ่งที่อยู่ด้านบนกับกิ่งที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ขนาดจะต่างกันมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นกิ่งเก่านะครับ กิ่งเริ่มต้นที่ผมเพิ่งปลูกนะครับ แต่กิ่งด้านบนเป็นกิ่งที่ไม่สวยงามนะครับ จัดทรงพุ่มหญ้านะครับ ผมก็เลย ตัดออกและแต่งออกใหม่นะครับ เขาก็จะเริ่มแตกออกมานะครับ เป็นพุ่มสวยงามแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตอนที่เขาโตนะครับ กิ่งของเขาโตเป็นทรงพุ่มสวยงามนะครับ ผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่ผมแต่งเอาไว้เมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเขาเริ่มแตกกิ่งใหม่นะครับ แล้วก็เป็นกิ่งที่ค่อนข้างจะโตแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้ทรงพุ่มของเขาครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เขาจะมีทรงพุ่มที่เสมอกันนะครับ แล้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆนะครับ ต้องใช้วิธีนี้นะครับสำหรับการแต่งต้นทุเรียนเล็กนะครับ จะนำไปใช้กับต้นทุเรียนใหญ่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากิ่งของเขานะครับ จะมีขนาดต่างกันเกินไปนะครับ ถ้าเป็นต้นทุเรียนเล็กนะครับ เขากำลังเจริญเติบโตนะครับทำให้กิ่งที่เราเพิ่งตัดไปเนี่ยเขาโตทันนะครับ กับกิ่งเก่านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ด้านนี้ผมเพิ่งแต่งไปแล้วนะครับ เมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับทรงพุ่มเขาก็จะเริ่มสวยแล้วนะครับ เขาจะเริ่ม อยู่ทรงแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะเริ่มเป็นพุ่มนะครับ กิ่งเริ่มกางออกมาเต็มที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวพอกิ่งเริ่มกางนะครับ มีแขนงเริ่มแก่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งทรงพุ่ม ตัดแขนงตัดใบออกนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนนะครับ มีรูปทรงที่สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ